เห็นไปดูคอนเสิร์ตมาแล้วลงรูปมีชายหนุ่มแฟนคลับเข้ามาดราม่าบอกว่าแฟนเหรออะไรอย่างงี้
อืม <chuckles> คืออันนั้นเพื่อนแบบเพื่อนสุดฤทธิ์นะคะ <chuckles>
เออ
เพื่อนที่สุดเลยอ่ะอืม
เหมือนมีคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์บอกว่าไม่อยากให้เรามีแฟนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อคือเขาคงคิดว่านั้นเป็นแฟนเราอะค่ะแต่จริงๆเราไม่ใช่นั้นคือเพื่อนแบบเพื่อนเลยอะ
แฟนคลับไม่หวงแสดงว่าก็ค่อนข้างหวง
ก็จะมีบ้างค่ะนี่เขาก็คงอยากจะให้แบบว่าเราเป็นโสดอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืมแต่ว่าตอนนี้ความสัมพันธ์กับแฟนหนุ่มนอกวงการก็โอเค
เราก็ยังคุยกันอยู่ เรื่อยๆค่ะ
อืมอืม
มีข่าวออกมาอย่างนี้กลัวเขาจะไม่เข้าใจหรือเกิดการน้อยใจบ้างไหม
กับ
ที่แฟนคลับ
อ๋อ
อืม
อ๋อไม่หรอกค่ะคือเขาก็เข้าใจอยู่แล้วแหละ
เออกลัวแบบว่า
อืม
กดดันไหมครับแบบแฟนคลับดูจะแบบเข้าไป
เออ
เออดราม่าเยอะ
ไม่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 คือมีแค่แบบว่าน้อยนิดมากค่ะที่แบบว่าเขาก็คงเข้าใจว่าชายหนุ่มในรูปนั้นเป็น
ดราม่า
หนุ่มคนนั้น ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะคือเราก็ไม่ได้ชอบแบบว่าเปิดเผยอยู่แล้วว่าโอ๊ยคนนี้คุยอยู่กับคนนี้อะไรอย่างเงี้ยเออเราก็ไม่ชอบอยู่แล้วเราก็
อืม อืม
อยู่เฉยๆเงียบๆดีกว่า
อืมจริงกลัวเขาจะโดน anti ไหมคะ แฟนเราอืม
ไม่โดนหรอกคือแบบมันก็คือจริงๆมันก็เปิดมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะก็ไม่ได้มีใครว่าอะไรนะอืม
อืม อืม
อย่างไปไหนมาไหนเราทำตัวปกติไหม
ปกติมากเลยเราก็เดินห้างอะไรปกติค่ะ
เออ เออแฟนเราเข้าใจไหมคะกับข่าวอะไรอย่างงี้แบบไม่อยากให้มีแฟน
เข้าใจค่ะเขาต้องเข้าใจอยู่แล้วแหละ
เออ
อืม
เขาเคยมีน้อยใจไหมแบบไม่เปิดตัวสักทีอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> ไม่มีหรอกเพราะว่าส่วนตัวเขาเองคือผู้ชายส่วนใหญ่เขาก็จะไม่ชอบมาแบบว่า อยู่ในที่สาธารณะเท่าไหร่นะอืม
อืมอืมอืมส่วนตัวเราแบบอยากจะเปิดตัวไหมคะลงไอจี
ส่วนตัวเรา happy ที่จะเป็นแบบนี้อยู่แล้วเพราะว่าคือเดิมที่ไม่ได้เป็นยังไม่ได้เป็นดาราเราก็ไม่เคยเอารูปเขาลงไอจีอยู่แล้วอ่ะอืมมันก็เลยแบบไม่ได้เราไม่ได้รู้สึกอะไรตรงนั้นเท่าไหร่
เออ อืม เออ เหมือนนะตอนนี้หลายคนก็แบบสืบอยากรู้ว่าเอ๊ะแฟนมิวคือใครอะไรอย่างงี้
ลงรูปในไอจีคู่กันอะไรอย่างงี้
อ๋อไม่ต้องรู้หรอกค่ะไม่เป็นไร <laughs> ก็มันก็คือเป็นเรื่องส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยอืมก็ไม่ต้องบอกคนอื่นก็ได้มั้ง
แต่ถ้าเห็นว่าเดินกับใครก็คือคนนั้นใช่ไหม
ก็คือมันก็ไม่รู้เหมือนกันนะก็แล้วแต่ว่าเห็นถูกคนหรือเปล่า <chuckles> เพราะมันก็จะมีบ้างที่แบบเป็นเพื่อนแบบว่าเป็นเกย์เป็นแบบว่าผู้ชายหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ไม่รู้ว่าเขาจะเห็นกันถูกคนหรือเปล่า
อ่า ถ้ามีปาปารัสซี่ก็ค่อยมาถามอีกทีว่าใช่หรือเปล่า
ก็มาถามกันอีกทีว่าใช่คนนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ย
แต่แฟนคลับไม่ถึงกับแบบไม่อยากให้เรามีแฟนหรืออะไรขนาดนั้น
ไม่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 ขนาดนั้นค่ะ
อ่ะมิวค่ะอย่างล่าสุดในบรรดานักแสดงจุดแก๊งจุฑาเทพเราอะไรแบบเนี้ยนางเอกนะคะก็จะมีคนจับตาว่าแบบเรามีละครเยอะแต่ทำไมอีเวนต์น้อยกว่าคนอื่นๆเลย
นั่นน่ะสิคะเพราะว่าละครเยอะไงคะ คือละครมิวเนี่ยสองเรื่องตลอดเวลาเลยค่ะแล้วมันก็จะจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์มันก็เลยจะแบบ
อืม
ติดติดไปหมดเลยอ่ะมันเหมือนแบบเราจะรับอีเวนท์ทีหนึ่งเราก็จะต้องไปขอกองละครซึ่งขอบ่อยๆก็ไม่ได้ก็เกรงใจเขาเขาก็จะต้องเร่งถ่ายละครอะไรอย่างเงี้ยก็เอาแบบ
อืม
นานๆทีตามความเหมาะสมค่ะ
แสดงว่าแบบ
อืม
เสียดาย
มีติดต่อมาเยอะ
จริงมีติดต่อมาเรื่อยๆค่ะแต่ว่าที่แบบว่าเราจะได้เหมือนถึงว่ารับได้จริงๆก็น้อยเหมือนกันค่ะ
อืม
เสียดายบ้างไหมคะรายได้เพราะอีเวนต์เออ
รายได้ จากอีเวนต์ค่อนข้างเยอะ
ก็จริงๆก็เสียดายค่ะแต่ว่ามันก็ คือเราก็ต้องเอาละครเป็นหลักก่อนอ่ะ
น้อยใจไหมคะ
น้อยใจไหมคะ
ไม่น้อยใจนะจริงๆเราก็ happy ที่จะถ่ายละครมีละครต่อเนื่องแล้วละครเราก็แบบว่าเรื่องแบบว่าดีๆอะไรอย่างเงี้ย
คุยกับเพื่อนๆบ้างไหมเวลามีงานมีอะไรอย่างเงี้ย ได้คุยกับเพื่อนๆในกลุ่มของปาร์ตี้
คุยเหรอก็มีบ้างค่ะก็มีคุยบ้างเหมือนกันว่าเออเดี๋ยววันนี้ต้องไปทำอันนี้เหนื่อยจังเลย <laughs> ไปต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ตัวเราถ่ายละคร7 วันนี้ไม่หนักไป
มันก็หนักเหมือนกันแหละค่ะแต่ว่าบางทีมันก็จะแบบ กองวันนี้ หยุด อะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ได้แบบว่า7รวดคือถ้า7รวดก็จะมีบ้างบางอาทิตย์แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะมีแบบวันว่างวันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ได้ทำงานหนักไปเนอะสำหรับตัวเองเลย
ยังพอได้อยู่ค่ะมันก็คือผ่านช่วงแบบหนักที่สุดไปแล้วอ่ะมันก็เลยแบบมันเริ่มชินแล้วมั้งคะ <chuckles>
สำหรับดาราในรุ่นเดียวกันเขาก็แบบเหมือนมีอีเวนต์เพื่อที่จะแบบเป็นรายได้เสริมมาแบบนี้เราไม่ค่อยมีเลยอะไรแบบนี้ค่ะเรารู้สึกน้อยใจ
อืม เราก็คือเราก็พอมีแหละเราก็รับได้บ้างค่ะแต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบว่าถี่มากขนาดนั้นอืม